เช็คให้ก่อน ครับสวัสดีครับนี่เจช่างแมวครับวันนี้ มาเช็คอาการแอร์ DAIKIN INVERTER R32 นะครับ พอดีพี่เขาเพิ่งใช้มา ประมาณ2 ปีครึ่งเนาะ
อืม
เอ๊ะเขาน่าจะรับประกัน3 ปีนะถ้าผมจำไม่ผิด
เนี่ย3561
อ๋อนี่ครับมีใบเสร็จอยู่นะครับ ที่1นี่นะเดือน6อ๋อ33 30เดือน5 61นะครับ ใบลูกค้าอ่ะ โอเคมาดูอาการครับ ก็คือเช็คโค้ดและ F3 นะครับตอนนี้มีส้มบอดไป ตอนนี้น้ำยาเหลือโดดใส่ข้อต่อ R32 นะครับ ตอนนี้น้ำยาอยู่ที่160 psi นะครับวันพี่กดรีโมทเลยครับ คือตอนนี้มีปัญหาไฟกระพริบ เช็คโค้ดก็ขึ้น F3 ไฟกระพริบตลอดใช่ไหมพี่
ใช่ใช่เป็นเมื่อวานน่ะ
เป็นเมื่อวานนะครับ
แต่ก็ทิ้งเอาไว้
ไฟตัวไหนกระพริบนะพี่
ไฟแปดติดอ่ะ
อ๋อไฟ power ตัวนี้นะตัวล่างตัวบนพี่
ตัวบนมั้ง
ตัวบน power ตัวนี้จะกระพริบ
ตัวล่างมันไอ้นาฬิกา
กระพริบตลอดนะครับโอเค ตัวนี้นะ น่าจะ น้ำยารั่วซึมนะครับ
คอมเพรสเซอร์ทุกรุ่นรับประกัน5ปี
อ๋อคอมเพรสเซอร์5 ปีแล้วครับ แต่แผงนะแผงน่าจะแผง3 ปีนะแผงคอ ใช่ไหมกลัวจะเป็นคอยเย็นรั่วนะครับ ตัวนี้ก็ดูตรงนี้แล้วนะครับ แล้วก็แกะดูตรงนี้ ชุดบานแฟร์ บานแฟร์ตัวนี้ก็ไม่มีคราบน้ำมันไม่มีอะไรนะครับ นี่นะไอ้ สาม หุ่นกับ2หุ่นนี่นะ ตรงแฟร์นัทเนี่ยนะครับ ตัวนี้ก็ไม่มีคราบน้ำมันนะถ้ารั่วจะมีคราบน้ำมันนะครับ32ตัวนี้ ไม่มีคราบเดี๋ยวรอเปิดแป๊บหนึ่ง เพราะว่าช่างแมวเคยเจอส่วนมากคอยเย็นจะรั่วนะครับ คอยเย็นรั่วเยอะ ตรงไดกินจะรั่วตรงมุม คอยเย็นจะรั่วมุมนี้นะมุมซ้ายนี่นะ ส่วนมากจะชอบรั่วตรงนี้นะครับ 90% รั่วมุมนี้นะฮะของไดกิน เกือบทุกยี่ห้อแหละครับรั่วมุม ขวาไอ้มุมซ้ายนะครับ ตรงนี้มัน น่าจะรับประกัน3 ปีอยู่นะครับเดี๋ยวมาดูให้พี่เขาอีกทีนึง อ้าวพี่ยังไม่ได้เปิดแอร์เหรอครับ
จากที่ ไม่ได้บอก
อ๋อเปิดแอร์กัน
เอง เห็นบอกให้ปิดไว้
ช่าง อ๋อ โอเคเปิดนะครับ ก็คือเช็คโค้ดขึ้น F3 นะครับ คงจะให้ใช้บริการประกันก่อนแหละถ้านี้ ผมนึกว่ามันรั่วหมดเลย ตัวนี้รั่วซึมออกนะครับ จะรั่วไม่หมดนะฮะ ปกติมันจะมิดนะครับเนี่ย speed เปิดแล้วนะ พัดลมหมุนนะกระแสขึ้นเนี่ยยาเริ่มดูด ปกติรุ่นนี้จะเหลือดูดอยู่ประมาณ110 120 psi นะครับ แต่ตอนนี้นะครับเนี่ย speed แล้วนะกระแสขึ้นที่ นี่นะครับ ขึ้นมาที่2แอมป์เนี่ย 1.84 นะครับ นี่ จะกลายเป็นน้ำยาน้อยนะครับน้ำยาซึม ก่อนหน้านี้ก็มีเติมไปนะครับ ได้ไม่เกิน1สัปดาห์ เพราะตัวนี้ก็ดูคร่าวๆแล้วกลัวจะเป็นคอยเย็นรั่วนะครับ เพราะมันมีประกันอยู่นะครับประกันบริษัทอยู่ ก็เดี๋ยวแจ้งให้ลูกค้าแจ้งศูนย์มาดูให้แล้วกันนะครับ ต้องแจ้งวันธรรมดานะครับ เดี๋ยวเขาจะถามรหัสเครื่อง เพราะว่าตัวนี้เกี่ยวกับคอย คือผมกลัวคอยเย็นรั่ว <laughs> คอยร้อนนี่มันไม่น่ารั่วไงเพราะมันอยู่ที่โล่งแต่คอยเย็นอะ คอยเย็นตรงมุมมันชอบมีปัญหา ถ้าเราไม่ได้ล้างนะ ปกติล้างบ่อยอยู่ไหมพี่
ก็ล้าง
ล้างบ่อยอยู่นะ เพราะค่อยเช็คแล้วตรงไอ้แฟร์ก็เช็คได้ตรงนี้ แฟร์ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรไม่มีคราบไม่มีอะไร ตัวนี้ก็คราบความเย็นเฉยๆเนี่ยนะฮะก็จะมีปัญหาแล้วมันก็จะตัดนะครับ ถ้าเช็คโค้ดก็ F3
ใช่
แล้วก็ไฟ LED กระพริบตลอดเลยใช่ไหมพี่
จะตัดใช่
กระพริบถี่ๆเลยไหม
คือก็ไม่ที่ก็กระพริบเรื่อย
อ๋อกระพริบเรื่อยๆนะครับ โอเค ให้รู้นะครับว่า อาการนี้เป็นยังไงนะครับนี่เริ่ม speed แล้ว
ๆเปิดทิ้งไว้สักพักหนึ่งถ้าไม่ได้ดูอ่ะมันจะกระพริบ
ใช่ อ๋อมันจะกระพริบอยู่แล้วพี่เพราะน้ำยามันขาดไงเพราะแอมมันไม่ถึงเนี่ย
สว่าง
เย็นอยู่มันเย็นอ่อยๆเพราะว่าตัวนี้มันน้ำกลับไม่ได้
เย็นอ่อยๆใช่
เพราะตัวนี้ผมกลัว มีปัญหาคอยเย็น รั่วซึมไง ถ้ามีประกันอยู่ก็ใช้ประกันเพราะประกันมันฟรี อาจจะมีค่าบวกค่าน้ำยาค่าอะไรหน่อย
อ่า ค่าแรง
ครับ แต่ก็ใช้ประกันคุ้มกว่า เดี๋ยวช่างแมวเดี๋ยวช่างแมวเสียตังค์อีก
คนละหลายตังค์
<laughs> อ่ะโอเคพอดีพี่เขามีใบรับประกันอยู่นะฮะก็เดี๋ยวให้แจ้งบริษัทวันจันทร์แล้วกันเดี๋ยวเขาจะนัดวันเข้ามาทำนะฮะ นี่ก็มาเช็คให้คร่าวๆอีกทีนะครับ พอตัวนี้ ก็เมื่อกี้ก็เช็คคร่าวๆแต่คอยร้อนไม่อยากรื้อเยอะเดี๋ยวเขาว่าเอา <laughs> โอ้รื้อ <laughs> เดี๋ยวช่างบริษัทเข้ามาลุยบ้างแล้วกันนะครับ เป็นรุ่นนี้นะครับ โอเคน้ำยาก็ R32 นะครับ ลูกค้าเพิ่งใช้ มาแค่2 ปีครึ่งนะครับ ยังไงก็ลองโทรก่อน ถ้าเขาบอกว่าอ๋อ ถ้าเขาประกันคอยประกันอะไรก็ให้เขามาเทส เพราะผมกลัวแล้ว มันดีมันที่โล่งๆนะครับ ดูแล้วมันก็ไม่ใช่ว่าจะระบายอะไรความร้อนอะไรไม่ได้ ดูแล้วก็ กลัวจะรั่วที่คอยนะครับ โอเคครับ ยังไงช่วยกดตามกด subscribe กดไลค์แชร์เพื่อเป็นกำลังใจช่วยในการทำคลิปวิดีโอใหม่ๆต่อไปครับ ถ้ามีประกันอยู่พวกคอย ไอ้ทองแดงคอยไอ้เย็นเนี่ยมันมีประกันอยู่ก็ให้ใช้บริการประกันก่อนนะครับ หวังว่าจะมีประโยชน์นะครับ สวัสดีครับ สู้ๆครับ ขอบคุณครับแล้วทำงาน นึกว่าไม่มีใบรับประกันแล้ว
เห็นมีดูคลิปนึงบอกถ้าแผงข้างในมันรั่ว